ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ วันนี้มาลองทำใส้กรอกอิสานครั้งแรกของเราค่ะ
ใบตอง ที่เหลือเนาะ ซื้อมาไว้ว่าจะทำขนมก็ไม่ได้ทำสักทีจนเหลืองทิ้งไปสองรอบแล้ว นี่เราก็จะเอามาวางเรียงๆกันในนี้ก่อนเนาะ ทำไม่เป็นหรอกค่ะ ลองทำครั้งแรกเนาะ
อันนี้เราก็จะปั่นกระเทียมก่อนเลยเนาะ พอดีซื้อเครื่องอันนี้เครื่องใหม่มาค่ะ ลองดู แต่เดี๋ยวค่อยดูผล จะแวบเข้าให้ เป็นไง จะแวบเข้าให้ <laughs> มันไม่หมุน มันไม่ปั่น ค่ะ สุดท้ายเราก็นี่ค่ะ ใช้วิธีดั้งเดิมง่ายสุดตำเข้าไปค่ะ กระบอกกระบอกกระบอกเข้าไปค่ะ เรียบร้อยค่ะ เป็นไง ดีกว่าอีก เร็วกว่าด้วย เราก็จะใส่อันนี้ด้วยค่ะ วุ้นเส้นเนาะ แต่เราไม่ได้ใส่ข้าวนะเพื่อนๆ อันนี้เราเป็นไก่ค่ะ ไก่ที่แบบไก่บดเนาะ เราเขาโฟรเซ่นไว้อะ เราก็ทำให้เขานิ่มลงอะเนาะ ใส่ผงปรุงรสค่ะ ใส่พริกไทย ปรุงรสตามใจชอบเนาะ เราก็ปรุงไปเรื่อย ใส่เกลือค่ะ แล้วก็มีซีอิ๊วขาวนิดหน่อยพอค่ะ พอให้หอมๆเนาะ จากนั้นเราก็เอากระเทียมค่ะ เอามาใส่ เราใส่วุ้นเส้นลงไปในตอนนี้เลยเนาะ เราเห็นว่าวุ้นเส้นมันแบบเหมือนยังไม่ เราตัดค่ะ เราตัดให้มันเล็กๆกว่านี้หน่อยเนาะ นี่ค่ะ ตัดเข้าไป แล้วจากนั้นเราก็คลุกให้เข้ากันเลยค่ะ บางท่านเขาก็ใส่ข้าวเนาะ ที่เราเคยเห็นเขาใส่ข้าว แต่เราไม่ได้อยากกินข้าวเนาะ เราก็เลยจะใส่แบบนี้เลย เพราะว่าแป้งที่เราทำอันนี้ค่ะ มันเป็นข้าวอยู่แล้วไง เราก็ตัดครึ่งเนาะ แต่พอตัดจริงไม่ได้ตัดครึ่งค่ะ ตัดเป็นสามเหลี่ยม คิดว่ามันจะน่าจะห่อง่ายมากกว่าเนาะ เราก็เอาสเปรย์ที่เป็น cooking spray เนาะ เอามา ฉีดในใบตอง ใบตองนี้เราเช็ดแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ จากนั้นเราก็เอาแป้งค่ะ แผ่นแป้งแช่น้ำพอให้เขานิ่มๆเนาะ พอเขานิ่มแล้วเราก็เอามาห่อค่ะ วิธีการห่อก็เราก็จะวางแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป ใส่ไส้เข้าไปเนาะ มากน้อยไส้ทะลักอะไรก็แล้วแต่เราพอให้มันพอห่อได้นะคะ เราก็หมุนหมุนไปหมุนมาพอให้มันจะเป็นห่อให้มันเป็นคล้ายๆวงกลมๆแบบเหมือนลูก อะไรอะ ลูกชิ้น อุ๊ย ไม่ใช่ <laughs> ไส้กรอกอิสานเนาะ ค่ะ เนี่ยค่ะ ก็ประมาณนี้เราก็เอาวางค่ะ วางเรียงเรียงเราก็เนี่ย เดี๋ยวจะทำให้ดูอีกหนึ่งอันนี่ค่ะ นี่เป็นไง แช่เราไป แช่พอนิ่มปุ๊บ เอามาวาง วางให้แบนๆเนาะ <laughs> วางแบนๆ จากนั้นเราก็ใส่ไส้ลงไปค่ะ ใส่ไส้แล้วแต่เนาะมากน้อยแค่ไหน แล้วก็พับค่ะ พับพอให้มันเป็นวงกลมอะ ให้มันเป็นคล้ายๆลูกแบบของไส้กรอกอะเนาะ อันนี้ก็แบบจะยากหน่อยเพราะใช้มือเดียว ขนาดสองมือยังยากเลย อันนี้ ใช้เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ได้ประมาณนี้เลย ค่ะ จากนั้นเราก็ทำจนหมดอะค่ะ แล้วก็เอาไม้จิ้มฟันเนาะ เอาไม้จิ้มฟันมาแล้วก็จิ้มลงไปค่ะ ระบายอากาศเลยเนาะ จิ้มจิ้มลงไปค่ะ จากนั้นเราจะเอาไปตาก ปิดฝาด้วยนะ เผื่อเน่าเนาะ เผื่อแมลงไปหยอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่ค่ะ ตากแดด เอามาดูสักหน่อยว่าเป็นยังไงมั่ง ก็เรากลัวมันแป้งมันจะแข็งด้วย แต่มันก็ไม่ได้แข็งมากนะก็โอเคอยู่
รอเปรี้ยวอย่างเดียวเลยเนี่ย
จากนั้นเราก็จะเอามาทอดค่ะ
ค่ะเพื่อนๆหลังจากที่เราตากแดดไว้เนาะ ตากแดดไว้ไม่รู้กี่ชั่วโมง สองสามชั่วโมงเนาะ ตอนนี้เราจะมาทอดแล้วค่ะ บิสมิลลาห์ ใส่น้ำมันน้อยกว่านี้ก็ได้นะเพื่อนๆ แค่ดาดๆเอาก็ได้นะ แต่เมื่อกี้เราเคยลองเอาไปใส่ในหม้ออบลมร้อนแล้วเนาะ เราลองชิมไปหนึ่งอันแล้ว แต่ทีนี้มัน เราว่ามันแข็งไปนิดนึง เราก็เลยลองเอามาทอดดูเนาะ อร่อยด้วยแหละ ไม่รู้นะว่าใครทำสูตรแบบคล้ายๆแบบนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแหละ อยากกินแบบนี้ก็เลยลองทำดูเนาะ เห็นพี่คนนั้นน่ะเขาใส่ข้าวด้วย แต่ของเราไม่ได้ใส่ข้าวเนาะ แต่ไม่รู้จะเรียกว่าไส้กรอกอิสานไหมก็ไม่รู้แหละ ค่ะ เราใช้เวลาตากไม่ไม่นานเลยนะ แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเปรี้ยวเร็วด้วย ไส้กรอกดูไบ <laughs> ไม่ใช่ไส้กรอกอิสาน น่ากินมากๆเลยจ้ะ ว้าว
ค่ะไส้กรอกสุกแล้วเราก็ไปจัดจานกันค่ะ
ว้าว
ก็มีผักอันนี้ค่ะ ผักกาดหอม แล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ นี่ <laughs> จัดจานแบบเละๆหน่อยอะไรอย่างนี้ มีต้นผักชี มีพริก มีขิงเนาะ เราก็จัดไปตามที่เรามีผักที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ค่ะ มาชิมกันเลย อร่อยมากเลยนะ เราแบบแดดเดียวเอง ไม่ แล้วก็ไม่กี่ชั่วโมง ประมาณสองชั่วโมงกว่าๆ เพราะว่ากว่าเราจะทำเสร็จมันก็แบบสายมากแล้ว บ่ายมากแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวถ้าเที่ยวหน้าน่าแบบที่เหลืออยู่น่าจะเปรี้ยวกว่านี้เนาะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันจะเปรี้ยวกว่านี้ไหม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะ Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มัสลาม